เปิดโปงพฤติกรรมแอบแฝงของคนที่ไม่ชอบเรา แต่ไม่กล้าบอกตรงๆ ผ่าน7สัญญาณที่คุณสังเกตได้ง่ายๆ เมื่อฟังวิดีโอนี้จบคุณจะได้ 1. เข้าใจความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับคนรอบตัว 2. ไม่เสียเวลากับคนที่ไม่จริงใจ 3. รู้จักเลือกคบคนที่ใส่ใจคุณจริงๆ 4. มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น 5. ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะคิดยังไงกับเรา เริ่มกันที่สัญญาณแรก 1. ชอบล้อเลียนจุดด้อยของคุณ เคยเจอคนที่ชอบพูดจาแดกดันเราบ่อยๆไหม แล้วพอเราไม่พอใจ เขาก็บอกว่าล้อเล่นน่าอย่าซีเรียส ฟังดูเหมือนเรื่องปกติ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ การล้อเลียนจุดด้อยของคนอื่นบ่อยๆ เป็นวิธีที่คนไม่ชอบเรา ใช้ทำร้ายจิตใจเราอย่างแยบยล พวกเขาหวังให้เราเสียความมั่นใจ รู้สึกแย่กับตัวเอง แต่ก็แกล้งทำเป็นว่าแค่ล้อเล่น เพื่อให้เราไม่กล้าโต้ตอบ ยิ่งเราปล่อยผ่าน พวกเขาก็จะยิ่งทำบ่อยขึ้น จนเรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าไม่มีใครชอบ แต่ความจริงแล้วคนที่ชอบล้อเลียนคนอื่นต่างหากที่มีปมด้อย พวกเขาต้องดูถูกคนอื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่า ดังนั้นถ้าเจอคนแบบนี้อย่าปล่อยผ่าน ลองถามกลับไปว่าหมายความว่ายังไง หรือทำไมคิดว่ามันตลก ให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ขำด้วย และไม่ยอมให้ใครมาดูถูกเราแบบนี้อีก เพราะคนที่เป็นเพื่อนแท้ จะไม่มีวันทำให้เราเสียความมั่นใจ พวกเขาจะคอยช่วยให้เราเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ใช่คอยจับผิดหรือล้อเลียน 2. ไม่ค่อยสบตาเวลาคุยกับคุณ สังเกตไหมว่าบางคนชอบหลบตาเวลาคุยกับเรา บางทีก็มองไปทางอื่น หรือก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือ นี่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าเขาไม่อยากมีปฏิสัมพันธ์กับเรา คนที่จริงใจจะสบตาเราเป็นระยะ แสดงว่าเขาสนใจฟังสิ่งที่เราพูด แต่คนที่ไม่ชอบเราจะพยายามหลีกเลี่ยงการสบตา เพราะดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ ถ้าเขาไม่อยากให้เราเห็นความรู้สึกที่แท้จริง ก็จะหลบตาไปเรื่อยๆ แต่ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุป บางคนอาจเขินอาย หรือมีปัญหาเรื่องการสบตาคนอื่น เราต้องสังเกตพฤติกรรมอื่นๆประกอบด้วย 3. ใช้ภาษากายปิดกั้น ลองสังเกตท่าทางของคนที่คุณคุยด้วยสิ ถ้าเขากอดอกไขว้ขา หรือเอามือกุมไว้ตรงหน้าอก นั่นแปลว่าเขากำลังสร้างกำแพงกั้นระหว่างคุณกับเขา ภาษากายแบบนี้บ่งบอกว่าเขารู้สึกไม่สบายใจอึดอัด และไม่อยากเปิดรับคุณ คนที่สนิทสนมกันจะมีท่าทางผ่อนคลายเปิดกว้าง แต่คนที่ไม่ชอบเราจะพยายามสร้างระยะห่างทั้งทางกายและใจ ลองสังเกตดูว่าเขาหันตัวหนีเราไหม หรือเอาสิ่งของมากั้นระหว่างเรากับเขา เช่นกระเป๋า แก้วน้ำ ถ้าใช่นั่นก็เป็นสัญญาณว่าเขาไม่อยากอยู่ใกล้เรานั่นเอง 4. ไม่ค่อยยิ้มให้คุณ รอยยิ้มเป็นภาษาสากลที่บอกถึงความเป็นมิตร แต่ถ้าใครไม่ค่อยยิ้มให้เรา นั่นอาจเป็นเพราะเขาไม่ชอบเรา สังเกตดูว่าเขายิ้มให้คนอื่น แต่ไม่ยิ้มให้เราหรือไม่ หรือยิ้มแบบฝืนๆที่เรียกว่ายิ้มไปงั้นๆ ยิ้มแบบจริงใจจะทำให้ตาหยี นิดหน่อย แต่ยิ้มแบบเสแสร้ง จะเห็นแค่ริมฝีปากยกขึ้นตาไม่ยิ้มตาม ถ้าเขาไม่ค่อยยิ้มให้เรา หรือยิ้มแบบไม่จริงใจ ก็อาจเป็นเพราะเขาไม่ได้รู้สึกดีกับเราจริงๆ แต่ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจเด็ดขาด บางคนอาจมีนิสัยเคร่งขรึม หรือกำลังมีเรื่องกังวลใจ เราต้องสังเกตพฤติกรรมอื่นๆร่วมด้วย 5. ชอบพูดจาประชดประชัน เคยเจอคนที่ชอบพูดแดกดันเราแบบอ้อมๆไหม เช่นเก่งจังเลยนะทำงานผิดพลาดแค่3 ครั้งเอง นี่เป็นวิธีที่คนไม่ชอบเราใช้ระบายความรู้สึกลบ โดยที่ไม่ต้องพูดตรงๆ พวกเขาหวังให้เราเจ็บปวด แต่ก็ไม่กล้าด่าเราซึ่งหน้า จึงใช้คำพูดเสียดสีแทน บางทีก็แอบแฝงความหมายร้ายๆในคำชม ถ้าเจอแบบนี้บ่อยๆ แสดงว่าเขาไม่ได้ชอบเราจริงๆหรอก แค่แกล้งทำเป็นสนิท เพื่อเอาไว้แทงใจดำเราเท่านั้น 6. ไม่ค่อยชวนคุณไปไหนด้วย สังเกตไหมว่าเพื่อนบางคนไม่เคยชวนเราไปเที่ยวด้วยเลย แถมพอรู้ว่าเราจะไปก็ดูอึดอัดไม่อยากให้เราร่วมวง นี่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าเขาไม่อยากให้เราอยู่ในกลุ่มเพื่อนของเขา คนที่เป็นเพื่อนกันจริงๆ จะอยากแบ่งปันความสุขด้วยกัน พวกเขาจะชวนเราไปทำกิจกรรมสนุกๆด้วยเสมอ แต่ถ้าใครชอบทำเป็นลืมชวนเรา หรือหาข้ออ้างไม่ให้เราไป นั่นแปลว่าเขาไม่ได้อยากมีเราอยู่ในชีวิตเขาจริงๆ อย่างไรก็ตามก็อย่าเพิ่งน้อยใจ บางทีเขาอาจคิดว่าเราไม่ชอบกิจกรรมแบบนั้น ลองบอกเขาว่าเราอยากไปด้วย แล้วดูปฏิกิริยาของเขา ถ้าเขายังปฏิเสธซ้ำๆ ก็แสดงว่าปัญหาอยู่ที่ตัวเขาไม่ใช่เรา 7. ไม่เคยถามความเห็นหรือขอคำแนะนำจากคุณ คนเราจะขอคำปรึกษาจากคนที่เราเชื่อใจและให้ค่า ถ้าใครไม่เคยถามความคิดเห็นเราเลย นั่นอาจเป็นเพราะเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา สังเกตดูว่าเขาชอบถามคนอื่น แต่ไม่เคยถามเรา หรือถ้าเราแสดงความเห็น เขาก็มักจะเพิกเฉยหรือไม่ใส่ใจ นี่เป็นวิธีที่คนไม่ชอบเรา ใช้บอกว่าเขาไม่สนใจความคิดของเรา เขาอาจมองว่าเราไม่มีอะไรดีพอที่จะช่วยเหลือเขาได้ แต่ก็อย่าเพิ่งสรุปว่าตัวเองไร้ค่า บางทีเขาอาจไม่รู้ว่าเราเก่งเรื่องอะไร ลองแสดงความสามารถให้เขาเห็น แล้วดูว่าเขาเปลี่ยนท่าทีไหม ถ้าเขายังไม่สนใจ ก็แสดงว่าปัญหาอยู่ที่เขาไม่ใช่เรา สรุปแล้ว7สัญญาณที่บอกว่าคนไม่ชอบเรา แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้มีดังนี้ 1. ชอบล้อเลียนจุดด้อยของคุณ 2. ไม่ค่อยสบตาเวลาคุยกับคุณ 3. ใช้ภาษากายปิดกั้น 4. ไม่ค่อยยิ้มให้คุณ 5. ชอบพูดจาประชดประชัน 6. ไม่ค่อยชวนคุณไปไหนด้วย 7. ไม่เคยถามความเห็นหรือขอคำแนะนำจากคุณ แต่ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าใครไม่ชอบเรา บางทีอาจเป็นเพราะเขาเขินอาย หรือมีปัญหาส่วนตัว เราต้องสังเกตพฤติกรรมหลายๆ อย่างประกอบกัน ที่สำคัญอย่าปล่อยให้ความคิดของคนอื่น มากำหนดคุณค่าของเรา เพราะคนที่ไม่ชอบเราอาจมีปมในใจของเขาเอง แทนที่จะกังวลว่าใครไม่ชอบเรา ลองมองหาคนที่ชื่นชม และเห็นคุณค่าในตัวเราดีกว่า เพราะชีวิตสั้นเกินกว่าจะไปเสียเวลากับคนที่ไม่จริงใจ มาใช้เวลากับคนที่รักและเข้าใจเราจริงๆดีกว่า ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหานี้ มีคำถามสั้นๆท้ายวิดีโอ คุณเคยเจอใครที่แสดงสัญญาณเหล่านี้บ้างไหม แล้วคุณรับมือกับพวกเขายังไงบ้าง สุดท้ายขออวยพรให้เป็นวันที่ดีของผู้ฟังทุกท่าน ได้พบแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิต ได้เจอมิตรแท้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง สรุปสั้น และกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลามีเนื้อหาใหม่ๆ จะได้เด้งแจ้งเตือนให้คุณทันที สวัสดีครับ